หลวงปู่สวงมีความแปลกพิสดาร ซึ่งไม่เหมือนกับ พระเถระอื่นๆนะครับท่านมีอายุ มากกว่าห้าร้อยปี เป็น พระที่ อยู่ในสมัยยุคของพระเจ้าวรมัน กษัตริย์ ผู้ครองนครขอม นะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ เราท่านได้ทราบประวัติกัน แต่ถามว่าประวัติชัดเจน ก็คงไม่มีใครที่สามารถให้ คำตอบได้ แต่ส่วนหนึ่ง ประวัติของท่าน คนทั่วไป ที่ศึกษาประวัติของท่าน ก็มักจะมีความ เห็นที่ตรงกันก็คือท่านเป็น เชื้อสายของกษัตริย์ขอม องค์หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ท่านก็มาบวช จน มีอายุเกินกว่า ห้าร้อยกว่าปี หรือคนทั่วไปก็ ท่าน เห็นท่าน นั่ง อยู่กับดินกับทรายนะคนก็เลยมักจะตั้งฉายาท่านว่า เป็น เทวดา เดินดินหรือเทวดานั่งดินนะครับเล่นดิน ก็ว่าได้อันนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนที่คนเล่าสืบต่อสืบขานกันมา แต่ในเรื่องของพุทธคุณของท่านก็ไม่ได้ยิ่งได้หย่อนกว่าพุทธคุณของพระเกจิรูปอื่นๆนะครับ ล้วนใครที่นับถือท่านล้วนมีโชคลาภ มีการ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง กิจการงาน ก็เจริญรุ่งเรืองเช่นเดียวกันแคล้วคลาดปลอดภัยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ส่วนหนึ่งที่มาจาก พุทธคุณของท่านนั่นเอง เป็นที่แปลกก็คือท่านสร้างอยู่ที่ไหน มักจะเป็นรุ่นหนึ่งอยู่เสมอนะครับเราไปเห็นที่ไหน มักจะมีว่า รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง ก็เป็นเรื่องที่แปลกไม่มีรุ่นสุดท้ายไม่มีรุ่น อย่างอื่นนะครับโดยส่วนใหญ่ที่เราพบเห็นกัน ก็อยากจะนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ ออกจากวัดป่าเทพนิมิตรนะครับซึ่งมีพระอาจารย์รัตนชัย เป็น ผู้ที่จัดสร้างขึ้นมานะครับ ซึ่งอยู่ที่ ตำบล สกาดนะครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นั่นเอง หรือว่าบ้าน ตาโปรงนะครับ เป็น ผู้ที่ สร้างเหรียญขึ้นมา ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่ง ซึ่ง มีพุทธคุณที่ ไม่ได้ยิ่งได้หย่อนจากเหรียญที่มีมูลค่าที่ราคาสูงสำหรับเหรียญของท่าน จึงถือโอกาสนำมาฝากเพื่อนๆถ้าพบเห็นนะครับ แม้บาง แม้ศิษย์ที่ใกล้ชิดบางคน อาจจะไม่ได้จัดว่าเป็น พระที่ท่าน สร้างหรืออยู่ในระบบพระที่ท่านสร้างก็ตามนะครับแต่ถ้าเรา จับกระแสของพุทธคุณ ของท่านก็จะ เป็นกระแสของพุทธคุณของท่านไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันเลยนะครับจึงอยากจะ นำ มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน เพื่อที่ เห็นที่ไหนนะครับก็จะได้ เก็บ ไว้ ในฐานะที่ ท่านเป็นผู้ที่เคารพ ศรัทธาในองค์ หลวงปู่สวง เทวดาเล่นดินหรือเทวดาเดินดินนะครับแล้วแต่ เราจะเรียกกันนะครับ โดยส่วนใหญ่คนก็มักจะเรียกว่าเทวดาเล่นดิน เป็นเหรียญที่ทรงคุณค่านะครับอย่างน้อยๆสุดนี่เรา ห้อยไปที่ไหนนี่ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเหรียญรุ่นหนึ่ง นะครับ ไม่ได้เป็น สองรองใคร ก็จะมีลักษณะของการโพกหัวนะครับคล้ายๆกับ มีหมวกสวมหัวอยู่ สำหรับ เหรียญนี้นะครับ จึงอยากจะนำมา ฝากเพื่อนๆที่รับชมกัน ถ้าเห็นแล้วของดีๆก็อย่าไปทิ้งนะครับ ส่วนตำหนินะครับโดยส่วนใหญ่ ถ้าเหรียญที่ ไม่ค่อย ราคาจะไม่สูงนะครับ โอกาสที่จะเก๊นั้นค่อนข้างจะยากมากนะครับ จึงนำมาฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้